สวัสดีครับผมช่างเกื้อครับวันนี้ผมมาจัดส่งคิ้วบัวครับผม คิ้วบัวตัดตามรูปแบบนะครับผมสนใจสอบถามได้ครับผม คิ้วบัวมีทุกขนาดทุกลวดลายเลยนะครับผมอันนี้เป็นคิ้วบัวตัดตามแบบนะครับผมวันนี้ผมมาจัดส่งนะครับผมจำนวนสองร้อยเมตรนะครับผมนี่นะครับผมกับพร้อมบัวกล่องนะครับผม สนใจสอบถามได้ครับศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้าผมบริการจัดส่งทั่วเขตอีสานนะครับไม่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับ คิ้วบัวเริ่มต้นที่หกสิบบาทต่อเมตรนะครับผม นี่นะครับผมนอกจากนี้นะครับผมยังมีอุปกรณ์การติดตั้งขายด้วยนะครับผมนี่นะครับอุปกรณ์ติดตั้งก็จะมีสกรูเกลียวนะครับผมอันนี้ต้องสั่งนะครับผมต้องสั่งหานะครับผมนี่ครับผม การติดตั้งก็จะเป็นสกรูเกลียวนะครับเราเจาะนะครับเราใส่ปูนกาวนะครับผมแล้วก็เจาะนะครับผมนี่นะครับผม ติดตั้งง่ายมากครับผมสกรูเกลียวขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับนี่ครับพอเรายิงเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับผม ลึกมากครับผมไม่มีนะครับผม อยู่นะครับ เราใส่กาวนะครับในการยึดเกาะนะครับผม ตัวชิ้นงานกับผนังตัวบ้านนะครับผมนี่ครับผมสกรูเกลียวครับ อันนี้ผมมีขายให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อคิวบัวจากผมนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมยังมีกำแพงสำเร็จรูปนะครับผมเสาโรมันนะครับผม หัวเสานะครับลูกกรงนะครับทางเดินเท้านะครับผมสนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ